มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกระทรวงการคลังออกมาเตือนภัยระวังเว็บไซต์แอบอ้างจากกระทรวงการคลังหลังตรวจสอบว่ามีเว็บไซต์กระทรวงการคลังปลอม ซึ่งเป็นการเลียนแบบเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังนะครับเป็นรูปแบบของการปลอมหน้าเว็บไซต์กระทรวงการคลังรวมถึงการปลอมอีเมลของกระทรวงการคลังด้วย และก็ได้พบการร้องเรียนจากประชาชนผ่านเพจ Facebook กระทรวงการคลังว่ามีการหลอกลวงทางแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้กดลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์ปลอมดังกล่าว โดยอ้างว่าการยื่นภาษีมีปัญหาหรือมีการค้างชำระ ทั้งนี้เว็บไซต์ปลอมดังกล่าวมีจุดสังเกตก็คือ URL ของเว็บไซต์ปลอมครับจะแตกต่างจากเว็บไซต์ของจริง โดยเว็บไซต์ของจริงก็คือ www.mof.go.th และจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดทางด้านขวาบน ซึ่งไม่ควรคลิกเข้าไปเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการโดนขโมยข้อมูลส่วนตัว ไฟล์ดาวน์โหลดเป็นไฟล์นามสกุล APK ซึ่งจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับหากกดผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นอกจากนี้เว็บไซต์ปลอมจะไม่มีการอัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์จึงฝากเตือนประชาชนครับอย่าได้หลงเชื่อ โดยกระทรวงการคลังจะได้ติดตามข้อมูลต่างๆอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนต่อไปนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ